และนี่คือการ์ดจอรุ่นเล็ก GeForce GTX 1650 เจอกับ 1630 จะเป็นยังไงวันนี้มาคุยกันครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราจะโฟกัสในส่วนของการ์ดจอรุ่นเล็กที่ใครหลาย ๆ คนนั้นมองข้ามต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อน ถึงจะเป็นรุ่นเล็กก็จริง ถึงอาจจะไม่แรงก็จริง แต่ว่ามันก็เหมาะสมกับคนงบน้อย โดยส่วนตัวแล้วการ์ดจอรุ่นเล็กอย่าง 1630 หรือ 1650 เนี่ย มันก็ยังคงขายได้อยู่ เอาเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยมันแรงกว่า GTX 1050 Ti แน่นอน เราจะมาหาความแตกต่างกันในส่วนของการ์ดจอ 2 รุ่นนี้นั่นเอง ซึ่งก็คือตัวแรกจะเป็น GTX 1650 รุ่นพี่ที่ออกมาก่อน หลังจากนั้นซอยออกมารุ่นเล็กออกมาอย่าง GeForce GTX 1630 ทั้งคู่นั้นสเปคนี่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน ราคาต่างกันประมาณไม่เกินพันครับทั้งนี้นั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาไขข้อสงสัยกันว่าทั้ง 2 รุ่นนี้จริงๆแล้วมันแตกต่างกันยังไง และทั้งคู่นั้นเป็นยังไงบ้างในปี 2023 ยังคงเล่นเกมที่ Full HD ไหวไหม ถ้ามันไหวมันเล่นอะไรได้บ้าง เล่นแล้วปรับอะไรเท่าไหร่ ดังนั้นเรามาเทียบสเปคกันก่อนครับ ผมเกริ่นไปแล้วนะครับ 16 ซีรีส์มันคือ 20 ซีรีส์ที่โดนตัด DLSS โดนตัด Ray Tracing มันคือ RTX ที่ไม่มี Ray มันคือ RTX ที่ไม่มี DL มันเลยกลับมาสู่ในยุค 16 ซีรีส์หรือว่าตัวที่มีการประมวลผลแค่ CUDA Core แต่ไม่ต้องกังวลไปนะ มันยังมี FSR คอย support อยู่ไม่ว่า FSR 1 FSR 2 2.1 2.2 อันเนี้ยมันต้องแล้วแต่ตัวเกมด้วย ว่าเกมนั้นมันจะรองรับ FSR ที่เท่าไหร่ และ FSR 3นั้นกำลังจะมา แต่เขาบอกว่าเขาไม่ recommended ว่ามันควรใช้คู่กับ GTX ก็ไม่แน่นะ เพราะมันไม่มี Tensor Core อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราว่ากัน 16 ซีรีส์เป็นรุ่นที่ออกมาเพื่อประหยัดต้นทุน พูดง่ายๆคือตอนนั้นในสมัยนั้น 20 ซีรีส์ออกมาเนี่ยมันจะมี 3 core หลัก CUDA Tensor Ray Tracing Core แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ายเขียวก็มองว่าเออไหนๆก็ออกมาละออกรุ่นประหยัดมาดีกว่าก็คือใน 16 ซีรีส์ก็กลายมาเป็นสถาปัตยกรรมที่เรียกว่า Turing แต่ว่าจะมีแค่ CUDA Core เพียงอย่างเดียว รุ่นแรงสุดคือ 160 Ti รองลงมาคือ 160 Super แล้วก็ 160 ปกติ ซึ่ง 160 Ti เนี่ยปัจจุบันเนี่ยหายไปแล้วนะ 160 Super ยังคงมีอยู่ 160 ปกติหมด ลงมาอีกทีเป็น 1650 Super รุ่นนี้ก็หาย แล้วก็มาเป็นรุ่นนี้คือ 150 ลงกว่านั้นก็คือ 630 นี่คือรุ่นเล็กสุด แล้วก็รุ่นถัดขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนั่นเองดังนั้นเนี่ยเราจะคุยกัน 2 รุ่นนี้ครับ ทั้งคู่นั้นเป็นสถาปัตยกรรม Turing เหมือนกันครับ 12 นาโนเมตรเหมือนกัน CUDA Core แน่นอนต่างกันครับ 1650 มี 896 CUDA Core 1630 มีเพียง 512 CUDA Core ครับ Base Clock 1.7 1650 1.4 แต่ว่า Boost Clock นั้นแรงกว่านิดหน่อยครับ 1.785 GHz ใน 1630 แล้วก็ 1650 นั้นจะอยู่ที่ 1.59 GHz แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่าไปสนใจ boost clock เยอะ เพราะมันแพ้แต่ CUDA core แล้ว 896 กับ 512 แรมมี sizing เท่ากันครับ คือ4 GB G DDR6 ทั้งคู่ ความเร็วแรมก็เท่ากันคือ 12 Gigabit per sec ทั้งคู่ Bus Width Interface มีความแตกต่างกันถึง 1 เท่าตัว 1650 เนี่ยจะมี 128 บิต แต่ 1630 เนี่ยมีแค่ 64 บิต Memory Interface แตกต่างกัน 128 64 บิตทำให้ Memory Bandwidth ที่แท้จริงนั้นมันต่างกันเยอะครับ ก็คือ 192 Gigabyte per second ใน 1650 กับ 96 GB ใน 1630 นั่นเอง ถึงแม้ทั้งคู่นั้นจะเป็น RAM 4 GB J6 เหมือนกัน แต่ว่าบิตต่างกันความแรงก็เลยต่างกัน กินไฟเท่ากันคือ 75 วัตต์ครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต่อไฟเลี้ยงนะ โครงสร้างออกมา 75 วัตต์ปุ๊บเนี่ยทำให้การ์ดจอนั้นสามารถรับไฟตรงจากเมนบอร์ดได้โดยตรงทำให้มันไม่ต้องมี power requirement หรือว่าไม่ต้องต่อสายไฟเพิ่มเติมนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น 6 pin หรือ 8 pin ทั้ง 2 รุ่นตรงนี้ไม่ต้องต่อสายไฟเลี้ยงทำให้เหมาะสำหรับเครื่องราคาประหยัด power supply ตัวไหนก็ใส่ได้ ประมาณสัก 500 วัตต์ 300 วัตต์ก็ใส่ได้ เพราะว่ามันดึงไฟจากเมนบอร์ดอีกเพียงแค่ 75 วัตต์นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย power supply ที่เขาแนะนำก็คือ 250 วัตต์นะครับ แต่ถ้าประกอบกับ iHAVE ก็ให้ 550 วัตต์อยู่แล้ว เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผล test กันดีกว่าว่าผล test ระหว่าง 1630 กับ 1650 มันจะเป็นยังไง เอาจริงแล้วผมตั้งราคาแค่เครื่องละหมื่นกว่าบาทเองนะ 1650 1630 เนี่ยราคาจะต่างกันประมาณพันนิดๆนั่นแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วแล้วแต่คนจะชอบ เพราะว่าบางท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยเพิ่มอีกนิดไป 160 Super ดีกว่า หรือว่าไป 30 ซีรีส์ก็มันก็ได้ครับผมไม่ติด แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยอย่างที่อธิบายไปข้างต้นครับว่าเราไม่ได้มีงบประมาณที่เหมือนกันนะ ถ้า 1630 1650 เนี่ยเมื่อจับคู่กับ AMD Ryzen 5 4500 RAM 16 กิกอย่างเงี้ยราคามันอยู่ที่ประมาณสัก 12,000 13,000 ประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยมันก็คงให้ประสิทธิภาพที่จะถามว่าแรงมากไหมก็คงตอบได้ว่ามันไม่แรงมากมายหรอก แต่ว่าเมื่อเราเปรียบเทียบราคาต่อประสิทธิภาพ มันน่าจะโอเคแล้วก็ตอบโจทย์ได้ ดังนั้นเราจะเทียบเกมแรกครับ อย่าง Hogwarts Legacy คือเกมใหญ่เลยนะ ผมการันตีเลยนะ ROV Genshin War Thunder World of Warship World of Tank Dota 2 PB Free Fire Roblox PUBG พวกนี้มันเล่นได้อยู่แล้ว พอเอาตัวรอดได้นะครับ และราคาที่มันแตกต่างกัน 300 1650 เนี่ย 4,890 1630 เนี่ยประมาณ 4,590 ความแตกต่างมันจะสักเท่าไหร่กันเชียวนะครับ Hogwarts Legacy ครับ Full HD ปรับกลาง FSR Balance ครับ นอกปราสาท 50-65 เฟรม 150 เนี่ยสามารถปรับที่กลางได้ แต่ 1630 ต้องปรับ Low เปิด FSR Performance จะได้ประมาณ 40-70 เฟรม เรียกว่าแพ้ อันนี้แพ้นะ แล้วก็ God of War ครับ 150 เนี่ย ปรับภาพ Full HD เป็น Original เปิด FSR Balance ได้ 60-70 เฟรม แต่ถ้าเป็น 1630 เนี่ยต้องปรับ Low และเปิด FSR Balance นะครับ จะได้ 45-55 เฟรม ก็คือแพ้ Spider-Man Miles Morales ครับ 150 เนี่ย ปรับภาพกลาง FSR Balance 60 80 ครับ แต่ 1630 เนี่ย ปรับต่ำเปิด FSR Balance ได้ 40-55 เฟรมก็เรียกว่าแพ้ทุกเกมเช่นเดียวกันครับ Valorant เนี่ย low ทั้งคู่ แต่ด้วยความที่ Valorant เนี่ยเป็นเกมที่ไม่ได้กินการ์ดจอครับ มันจะเน้นที่ CPU เป็นหลักทำให้ frame rate ของทั้งคู่นั้นไม่ได้แตกต่างกัน 1650 ก็อยู่ที่ประมาณ 150 ถึง 240 1630 ก็ 170 ถึง 240 อันเนี้ยมัน based on Ryzen 5 4500 ไง PUBG เนี่ย ทุกอย่าง very low View Resistance กับ Texture เป็น Ultra ที่ Full HD ครับ 1650 ทำไป 100 ถึง 125 1630 70 ถึง 105 เฟรม ดังนั้นเนี่ย ตามสเปคก็ตามนั้นแหละ CUDA Core 1650 ก็เยอะกว่า Memory Bus Interface 128 กับ 64 บิต 1650 ก็เยอะกว่า 1650 ได้เปรียบหมดเลย แต่ว่า 1650 ก็แพงกว่าประมาณ 3-400 แต่ว่าถ้าสมมติว่า 3-400 ไม่มีค่า หรือว่าต้องการ save งบจริงๆ ก็ไป 1630 ก็ได้อย่างกรณีผมเคยเจอกรณีลูกค้าสั่ง 20 เครื่องเป็น 1630 หมดเลย ก็เพราะว่าส่วนที่แตกต่างกันสมมติเครื่องละ 500 20 เครื่องก็10,000ละ10,000ก็เยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่า 1630 เนี่ยมันไม่ได้แรงกว่า 1650 หรอก แต่ว่ามันก็เป็นตัวเลือกที่ดี เพราะว่าทุกคนนั้นมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ถ้าคุณเพิ่ม 3 400 500 เนี่ยแล้วคุณได้ 1650 เนี่ยที่แรงกว่าค่อนข้างเยอะนะ สมมติ 70 เฟรมเท่ากันเนี่ยอีตัวนี้ปรับกลางอีตัวนี้ปรับ low หรืออีกกรณีหนึ่งถ้า setting เหมือนกันอย่างใน PUBG เนี่ยต่างกันถึง 20 เฟรมนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วคุณจะไป GTX 1650 ตรงนี้กัดฟันไปหรือว่าคุณจะยอมแค่ 1630 ก็ได้ แต่ว่าทั้งคู่นั้นมันแรงกว่า GTX 1050 Ti อยู่แล้วนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครงบเยอะกว่านี้ครับ ผมบอกเลยว่า 160 Super รอคุณอยู่ 3050 รอคุณอยู่ 3060 3060 Ti 4060 40 Ti 4070 ไปจนถึง 4090 รอคุณอยู่นั่นเองครับ และนี่คือ 2 การ์ดจอรุ่นเบาๆ ที่เอื้อมถึงได้ราคา 4,000 กว่าบาทจาก iHAVECPU ฝากไว้ด้วยวันนี้เอามา versus เรียบร้อยแล้วก็ฝากติดตาม iHAVECPU ทุกช่องทางเองแล้วเราเจอใหม่ครั้งหน้าครับ มีคำถามอะไร อยากให้เปรียบเทียบอะไร สงสัยตรงไหน คอมเมนต์เอาไว้ฮะ เดี๋ยวจัดคลิปให้ครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ